สวัสดีค่ะ พบกันกับไอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอะโวคาโดปั่นนะคะ นี่เป็นเมนูอะโวคาโดมีให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ เป็นร้านอะโวคาโดปั่นโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่เห็นก็คือแม่ค้าจะใส่แก้วไว้อย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราจะสั่งนะคะอะโวคาโดนมสดอะโวคาโดใส่น้ำผึ้งอะโวคาโด Smoothie ใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะนี่นะคะเมนูก็จะมีประมาณ 8-9 อย่างนะคะ แต่แม่ค้าก็จะเตรียมมาให้เราแบบนี้ นี่เห็นไหมคะอะโวคาโดไอรี่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะคะ ถามแม่ค้าอยู่นะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ใหญ่จนแบบว่าน่ากลัวเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยกินลูกใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นอะโวคาโดปั่นนะคะ สุกแล้วนะคะ สีออกม่วงๆดำๆเนี่ยคือสุกแล้วนะคะ ขายดีนะคะ ปั่นไม่ทันเลยนะคะ ส่วนมากลูกค้าจะสั่งแล้วก็ไปเดินซื้ออย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าทำไม่ทันเลยนี่นะคะ เป็นร้านทำอะโวคาโดโดยเฉพาะเลยนะคะ ปั่นอย่างเดียวเลยนะคะ แค่ขายเมนูเดียวก็ไม่ทันแล้วล่ะค่ะนี่เห็นไหมคะ พิกัดนะคะร้านอะโวคาโดปั่นนะคะ อยู่ในตลาดนัดดีๆอยุธยานะคะ ตลาดมีทุกเย็นนะคะ ลองแวะมาชิมอะโวคาโดปั่นกันได้นะคะ รับรองนะคะอร่อยหนึบมากเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ แก้วก็ 45 บาทนะคะ ก็คือว่าก็สมราคานะคะ เพราะว่าถ้าเรา ซื้อไปปั่นเองก็คงไม่ได้ราคานี้ราคาเนาะเห็นไหมคะ พอปั่นเสร็จแม่ค้าก็จะใส่เนื้อ อะโวคาโดที่สุก ให้เราด้วยนะคะ ดูแล้วน่ากินมากเลยนะคะ ไม่แพ้แบบ
ลูกใหญ่ๆอย่างนี้พันธุ์อะไรอะ
ทำอร่อยกว่าในร้านดังๆ ในคาเฟ่บางร้านอีกนะคะนี่นะคะเนาะ
โอ้มันลูกใหญ่มากเลย
เป็นร้านประจำของไอรี่เองนะคะ เพราะว่าไอรี่ชอบกินอะโวคาโดปั่นมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นอะโวคาโดสุกไอรี่ก็ชอบนะคะ เป็นเมนูโปรดเลยนะคะ ถ้ามาตลาดดีๆไอรี่ก็ซื้อทุกครั้งเหมือนกันนะคะนี่เนาะยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ไอรี่ด้วยนะคะ
อ๋อล้นเลย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ 45 บาทจุกๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ